ครับผมในสวนยางพาราครับผม ต้นใหญ่ดีบ่ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับผมในสวนยางพาราครับผม ต้นใหญ่ดีบ่ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับผมวันนี้นะครับเนาะก็เก็บบรรยากาศในสวนมาฝากนะครับเนาะมาให้เป็นกำลังใจหันกรีดยางเนาะครับเนาะ กรีดยางในสวนของเรานะครับตอนนี้ก็มี บรรยากาศในสวนให้ดูครับผม เก็บบรรยากาศนะให้ชมเฉยๆนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่เป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเนาะขอบคุณครับ ที่รับชม ผม ประมาณ 4-5 ทุ่มถ้าฝนบ่ตกนะครับเนาะกะใจแล้วไม่เก็บน้ำยางครับตรงนี้นะครับเนาะ ครับผม เก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับผมในสวน เขากรีดช่วง6 โมงแลงครับผมเข้าสวนนะครับเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ ยิ้มแป้น พุ่นนะครับผม นี่ ครับผม สวนยาง ครับผมนี่เด้อครับเด้อในสวนยาง ยางช่วงนี้ครับผมกะกรีดยางแล้วเรียบร้อยแล้วครับเนาะกะมาเก็บบรรยากาศในสวนให้เบิ้งนะครับเนาะกะ ออกดีอยู่ได้แล้วครับผมถ้าอย่างใดก็ได้ครับผมนี่เบิ้งกรีดยางเนาะครับเนาะ กรีดยางในสวนของเรานะครับตอนนี้ก็มี บรรยากาศในสวนให้ดูครับผม เก็บบรรยากาศนะในสวนยางนะครับเนาะนี่ก็เอาบรรยากาศในสวนช่วงเย็นๆที่เรากรีดยางพาราเสร็จสรรพนะครับเนาะ ต้นโบใหญ่ดอกครับผม ทำนี่ล่ะ ครับเนาะทำนี่ผม ประมาณ 4-5 ทุ่มถ้าฝนบ่ตกนะครับเนาะกะใจแล้วไม่เก็บน้ำยางครับตรงนี้นะครับเนาะ ครับผม เก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับผมในสวน เขากรีดช่วง6 โมงแลงครับผมเข้าสวนนะครับเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ ยิ้มแป้น พุ่นนะครับผม ช่วงเย็นๆครับผม บรรยากาศในสวนของเรานะครับเนาะ มาให้กำลังแรงใจกันครับผมช่วงนี้นะครับเนาะก็ ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับผมนี่ครับผม ประมาณ 4-5 ทุ่มถ้าฝนบ่ตกนะครับเนาะกะใจแล้วไม่เก็บน้ำยางครับตรงนี้นะครับเนาะ ครับผม เก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับผมในสวน นี่ ครับผม สวนยาง ครับผมนี่เด้อครับเด้อในสวนยางช่วงเย็นๆครับผม บรรยากาศในสวนของเรานะครับเนาะ มาให้กำลังแรงใจกันครับผมช่วงนี้นะครับเนาะก็ ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับผมนี่ครับผมวันนี้นะครับเนาะก็เก็บบรรยากาศในสวนมาฝากนะครับเนาะมาให้เป็นกำลังใจมาให้เบิ่งครับผมเพิ่งกรีดเสร็จครับผมนี่ ครับผม นี่แหละครับผม ประมาณ 4-5 ทุ่มถ้าฝนบ่ตกนะครับเนาะกะใจแล้วไม่เก็บน้ำยางครับตรงนี้นะครับเนาะ ครับผม เก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับผมในสวน ผม ประมาณ 4-5 ทุ่มถ้าฝนบ่ตกนะครับเนาะก็จะได้มาเก็บน้ำยางครับตรงนี้นะครับเนาะ ครับผม เก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับผมในสวน ให้ชาวสวนยางนะครับเนาะนี่แหละครับผม สวนยางพาราครับผมทำงานตรงนี้ไปนะครับเนาะ ครับผมผมมีอย่างไรแล้วครับครับตอนนี้ก็เก็บบรรยากาศในสวนยาง เขากรีดช่วง6 โมงแลงครับผมเข้าสวนนะครับเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ ยิ้มแป้น พุ่นนะครับผม ประมาณ 4-5 ทุ่มถ้าฝนบ่ตกนะครับเนาะก็จะได้มาเก็บน้ำยางครับตรงนี้นะครับเนาะ ครับผม เก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับผมในสวน ช่วงเย็นๆครับผม บรรยากาศในสวนของเรานะครับเนาะ มาให้กำลังแรงใจกันครับผมช่วงนี้นะครับเนาะก็ ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับผมนี่ครับให้ชมเฉยๆนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่เป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเนาะขอบคุณครับ ที่รับชม ยางช่วงนี้ครับผมกะกรีดยางแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะกะมาเก็บบรรยากาศในสวนให้เบิ้งนะครับเนาะกะ ออกดีอยู่ได้แล้วครับผมถ้าอย่างใดก็ได้ครับผมนี่เบิ้งกะ มาเรื่อยๆครับผม ครับผม กรีดแล้วแล้วครับผมก็เลยมาเก็บภาพนะครับเนาะเก็บภาพ ในสวนยางนะครับเนาะให้เบิ้งคนผู้หลังคนเพิ่นกะกรีดแล้วครับผมเนี่ยยาง แจบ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 ไปนะครับผม ให้ชาวสวนยางนะครับเนาะนี่แหละครับผม สวนยางพาราครับผมทำงานตรงนี้ไปนะครับเนาะ ครับผมผมมีอย่างไรแล้วครับครับตอนนี้ก็เก็บบรรยากาศในสวนยางการกรีดยางเนาะครับเนาะ กรีดยางในสวนของเรานะครับตอนนี้ก็มี บรรยากาศในสวนให้ดูครับผม เก็บบรรยากาศนะครับ มาให้เบิ่งครับผมเพิ่งกรีดเสร็จครับผมนี่ ครับผม นี่แหละคือกะ เบิ่งข้างบนนะครับเนาะ ครับต้นบัวใหญ่การกรีดยางเนาะครับเนาะ กรีดยางในสวนของเรานะครับตอนนี้ก็มี บรรยากาศในสวนให้ดูครับผม เก็บบรรยากาศนะครับในสวนยางนะครับเนาะนี่ก็เอาบรรยากาศในสวนช่วงเย็นๆที่เรากรีดยางพาราเสร็จสรรพนะครับเนาะ ต้นบัวใหญ่ดอกครับผม ทำนี่แหละ ครับเนาะทำนี่กรีดยางแล้วแล้วก็ยิ้มเนาะ โอ้ดีดีดีอารมณ์ดีครับผมครับเก็บบรรยากาศในสวนให้ดูครับผมนี่ก็เลยครับบรรยากาศครับผมในสวน ผมบรรยากาศในสวนยางพาราครับผมกรีดยางช่วง เย็นๆครับผม ก็เอากลับมากรีดช่วงเย็นๆนะครับเนาะ ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับมาเก็บยาง ต่อนะครับเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็ฝน มันบ่ตกดอกเบื้องทรงนะครับตอนนี้ก็ โอ้ ส่วนนี้นะครับเนาะเอากรีดแล้วเบิดละยางพารานะครับเนาะ กรีดแล้วแล้วครับผมช่วงนี้นะครับเนาะก็รอเก็บน้ำยางต่อไปครับผม ถ้าฝนบ่ตกกับคุณละครับผมตี 4นะครับเนาะตี 3ครับผมเขาครับผมในสวนยางพาราครับผม ต้นใหญ่ดีบ่ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับให้ชมเฉยๆนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่เป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเนาะขอบคุณครับ ที่รับชม ไอ้เบิงคนผู้หลังคนเพิ่นก็กรีดแล้วครับผมเนี่ยย่าง แจบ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 ไปนะครับผม ครับผมในสวนยางพาราครับผมต้นใหญ่ดีบ่ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ เขากรีดช่วง6 โมงแลงครับผมเข้าสวนนะครับเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ ยิ้มแป้น อยู่พุ่นนะครับผม นะครับเนาะ ไปเรื่อยๆนะครับเนาะนี่ให้เบิ่งแล้วครับผม ก็ มาเรื่อยๆครับผม ครับผม กรีดแล้วแล้วครับผมก็เลยมาเก็บภาพนะครับเนาะเก็บภาพ ในสวนยางนะครับเนาะผมบรรยากาศในสวนยางพาราครับผมกรีดยางช่วง เย็นๆครับผม ก็เอากลับมากรีดช่วงเย็นๆนะครับเนาะ ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ เบิ่งข้างบนนะครับเนาะ ครับต้นบัวใหญ่ ยางช่วงนี้ครับผมก็กรีดยางแล้วเรียบร้อยแล้วครับเนาะก็มาเก็บบรรยากาศในสวนให้เบิ่งนะครับเนาะก็ ออกดีอยู่ได้แล้วครับผมถ้าอย่างใดก็ได้ครับผมนี่เบิ่งกรีดยางแล้วแล้วก็ยิ้มเนาะ โอ้ดีดีดีอารมณ์ดีครับผมครับเก็บบรรยากาศในสวนให้ดูครับผมนี่ก็เลยครับบรรยากาศครับผมในสวน ยาง เขากรีดช่วง6 โมงแลงครับผมเข้าสวนนะครับเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ ยิ้มแป้น อยู่พุ่นนะครับผม ครับผมในสวนยางพาราครับผม ต้นใหญ่ดีบ่ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ นี่ ครับผม สวนยาง ครับผมนี่เดี๋ยวครับเรื่องในสวนยาง เบิ่งข้างบนนะครับเนาะ ครับต้นบัวใหญ่ผมบรรยากาศในสวนยางพาราครับผมกรีดยางช่วง เย็นๆครับผม ก็เอากลับมากรีดช่วงเย็นๆนะครับเนาะ ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับเนาะก็ มาเรื่อยๆครับผม ครับผม กรีดแล้วแล้วครับผมก็เลยมาเก็บภาพนะครับเนาะเก็บภาพ ในสวนยางนะครับเนาะครับผมในสวนยางพาราครับผม ต้นใหญ่ดีบ่ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ ยางช่วงนี้ครับผมก็กรีดยางแล้วเรียบร้อยแล้วครับเนาะก็มาเก็บบรรยากาศในสวนให้เบิ้งนะครับเนาะก็ ออกดีอยู่ได้แล้วครับผมถ้าอย่างใดก็ได้ครับผมนี่เบิ้งครับผมในสวนยางพาราครับผม ต้นใหญ่ดีบ่ครับผม กรีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ บรรยากาศในสวนครับผมนี่ก็บางต้นก็ออกดีนะครับเนาะบางต้นก็ บ่ปานใดครับผม ในสวน เขากรีดช่วง6 โมงแลงครับผมเข้าสวนนะครับเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ ยิ้มแป้น พุ่นนะครับผม นะครับเนาะ ไปเรื่อยๆนะครับเนาะนี่ให้เบิ่งแล้วครับผม เขากรีดช่วง6 โมงแลงครับผมเข้าสวนนะครับเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ ยิ้มแป้น พุ่นนะครับผม บรรยากาศในสวนครับผมนี่ก็บางต้นก็ออกดีนะครับเนาะบางต้นก็ บ่ปานใดครับผม ในสวน เด้อครับเด้อ เอาบรรยากาศในสวนให้ดูนะครับเนาะนี่ครับผม กรีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม กรีดช่วงเย็นๆนะครับเนาะการกรีดยางนะครับเนาะ กรีดยางในสวนของเรานะครับตอนนี้ก็มี บรรยากาศในสวนให้ดูครับผม เก็บบรรยากาศ มาให้เบิ่งครับผมเพิ่งกรีดเสร็จครับผมนี่